นี่นะครับผม เจอไอ้แม่ สี เผือกนี่นะครับตัวนี้อ้วนเตี้ยหนานะฮะ ตอนนี้ซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วฮะ เนี่ยครับก็ นำภาพมาฝากกันนะที่ตลาดชนบทนะครับ นะครับตัวนี้เขาซื้อขายกันที่สองหมื่นหกนะ นะ ก็กำลังผูกไว้ที่รถกำลังจะนับขึ้นรถเนี่ยนะ นะครับ ก็อ้วนหนาเตี้ยนะตัวใหญ่นะตัวนี้ นะครับ ก็ นี่นะครับ ก็นำภาพมาฝาก นะครับ นี่นะ ก็ขายได้นะคนทุกวันนี้ขายได้ ไอ้ส่วนเอ่อไอ้แม่วัว แม่เดี่ยวขาวตัวใหญ่ยาวตัวนั้น ก็ซื้อขายกันนะ ก็หลากหลายนะซื้อได้หลากหลาย นะครับ วัวทุกรุ่นทุกขนาด ขายได้หมดนะนะครับก็มีพ่อค้าก็มาต่างจังหวัดแต่ว่าใกล้เคียงกันนะ นะครับ นี่แหละครับก็ กับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับกับขอบคุณมากครับ กับกับกับสวัสดีครับ